ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่ในช่อง ไอ เอ ฮากันเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับการทำ quest ตรงนี้เลยนะครับ ว่าทำยังไงให้เร็วแล้วก็ ไม่หัวร้อนกันนะครับ เออ ก็วิธีง่ายๆของผมก็คืออ่าเราเริ่มจากอันแรกเลยเนาะ login รายวันก็ อันนี้ก็ทำได้แล้วก็รับทุกวันอยู่แล้ว ต่อมาคือชนะการแข่งขันหนึ่งเกมครับ เดี๋ยวผมจะรวมกับอันนี้ด้วยนะ การแข่งขันชนะหนึ่งเกมเนี่ย ผมจะรวมกับ เอ็ม วี พี นะครับ ก็คือให้เรามาเล่นโหมดตรงนี้แหละครับ หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งเนี่ย มันดียังไงครับ ก็คือเราเนี่ย มีโอกาสได้ เอ็ม วี พี เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับว่าเราจะได้ เอ็ม วี พี แต่ เอ็ม วี พี นั้นเนี่ยต้องเป็น เอ็ม วี พี ที่เราชนะนะครับ ก็เล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยโอกาสชนะเนี่ยมันมากกว่า เล่น สองสอง สามสาม หรือว่าลงแรงหรือว่า ห้าห้า อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็คือเราดวลกับ หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อสู้เลยนะ ถ้าเกิดฝีมือเราเหนือกว่าตัวเราได้เปรียบเนี่ยก็คือชนะไปเลย ตัวที่ผมจะแบนส่วนมากเป็นมิยางิกับเอ่อลิงป่านะครับ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะโกงครับ เวลาเล่นหนึ่งนะ แล้วก็มิยางิเนี่ยจะโกงยังไงก็คือมันจะตัดบอลเรานะครับ มันจะตัดบอลแล้วเราเล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ มันไม่มีส่งบอลให้ใครอยู่แล้วไง มันก็จะตัดบอลให้เรา มันจะตัดบอลแบบง่ายมากๆเลยครับ ต่อมาก็คือ เจ้าลิงเนี่ยมันก็จะดังครับ เราจะหยุดยากมาก และถ้าเกิดเราจะหยุดมันเราก็ต้องใช้ตัวเซนเตอร์ ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นตัวใต้แป้นอย่างซากุระงิอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นตัวพวกนั้นเนี่ย เราก็จะทำแต้มยากมากๆเลยครับ ก็สูตรผมเนี่ยจะมีประมาณนี้ครับ ก็ทำศักยภาพอะไรเนี่ย มันก็จะให้เป็น quest รายวันอยู่แล้ว วงล้ออะไรก็เป็น quest รายวันครับ ส่วนตั้งทีมเนี่ย ผมไปเล่นโหมด สองสอง นะครับ เนี่ย ผมไปเล่นโหมด สองสอง แล้วก็หาทีมเนี่ย เชิญเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย สองสอง เนี่ย เชิญเพื่อนอะไรหรือว่า เชิญเพื่อนนั่นแหละมาเลย ไม่รู้ อะไรแบบนี้นะครับ เอ็ม วี พี อะไรเข้าร่วมสามเกมเนี่ย ก็เป็น ไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะ สูตรผมก็คือเล่นหนึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดเราทำแต้มเนี่ยให้เล่นสองสองนะครับ สองสอง ให้เพื่อนเราเล่นเซนเตอร์ แล้วเราก็ เล่นตัวทำแต้มมันอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม พวกทำแต้มเวททำแต้มอะไรอย่างเงี้ย ส่วนบล็อกหรือ steal เนี่ย ผมแนะนำให้เล่นหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งเนี่ยจะเร็วมาก เพราะว่าเรากับผู้ต่อสู้ไง แค่สองคน ถ้าเกิดผู้ต่อสู้มันเล่น ตัว layup อย่างเงี้ยเราก็ดักแค่แบบ layup เลย ถ้าเกิดมันเล่นชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตามประกบมันหน่อยก็ได้นะครับ เออ สูตรผมก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่งบอล ส่งบอลเนี่ยก็ไปเล่นสองสองนะครับ เออ เพราะว่าเราจะได้ส่งบอลเนี่ย ให้แค่แค่เพื่อนเราคนเดียวใช่ไหมเออ แล้วก็ส่งกลับไปกลับมาแค่นั้น ก็สูตรผมจะมีประมาณนี้ครับ ก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดี มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้เจริญเจริญเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ